ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็มีการแชร์คลิปกันนี้อ่านี้กันด้วยเหมือนกันนะคะก็คือสะพานใจจุมเนี้ยคุณผู้ชมน่าจะจำกันได้นะคะซึ่งสะพานนี้เคยถูก
ค่ะ
เอฟ สิบหก ของเรา
ใช่
ถล่มเข้าไปนะคะเพื่อที่จะตัดเส้นทางส่งกำลังคุณผู้ชมน่าจะจำกันได้ปรากฏว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวนะคะเพราะว่าทางด้านของกรมการโยธาและฝ่ายกิจการก่อสร้างของกัมพูชาคุณผู้ชมเขามีการซ่อมแซมสะพานเหล็กใจจุมเนี้ยนะคะในพื้นที่บ้านธมอดาจนเสร็จสมบูรณ์แล้วก็สามารถกลับมาเปิดให้สัญจรได้ตามปกติแล้วโดยสะพานคอนกรีตแล้วก็สะพานเหล็กใจจุมเนี้ยนะคะทั้งสองเนี้ยทั้งสองแห่งนี้นะคะเป็นเป้าหมายสำคัญในการโจมตีทางอากาศของเครื่องบินขับไล่
อืม ค่ะ
เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยในช่วงสู้รบที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะบอกว่าสะพานเหล็กใจจุมเนี้ยหรือว่าสะพานแห่งชัยชนะของกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ธมอดาค่ะจังหวัดโพธิสัตว์นะคะแล้วก็อยู่ติดชายแดนจังหวัดตราดก่อนหน้านี้ถูกทางกองทัพอากาศไทยส่งเครื่องขับไล่ เอฟ สิบหก ทิ้งระเบิดถล่มพังเสียหายนะคะตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาในระหว่างการสู้รบปกป้องอธิปไตยค่ะแต่ปรากฏว่าล่าสุดก็คือซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราก็ยังคงต้องจับตาสถานการณ์การลงนามหยุดยิง
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงซึ่งมันครบไปแล้วเรียบร้อยก็ต้องดูค่ะว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป
ใช่ ค่ะ ส่วนทางด้านพลโทหญิงมาลีโสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวหาของทางฝ่ายไทยนะคะ ที่อ้างบอกว่าพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ลำ บินจากกัมพูชาแล้วก็ละเมิดอธิปไตยไทย รัฐบาลกัมพูชาและกองทัพกัมพูชายืนยันความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่และจริงใจในการดำเนินการตามถ้อยแถลงร่วมของการประชุมพิเศษครั้งที่สามของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า จี บี ซี ระหว่างกัมพูชาและไทย ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม และปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ที่ลงนามในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ทางกระทรวงกลาโหมของกัมพูชายังออกคำสั่งอย่างเข้มงวด เพื่อสั่งห้ามการบินโดรนทุกประเภท โดยเฉพาะในพื้นที่ตามแนวชายแดนค่ะ ล่าสุดท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะนั่นก็ได้มีการแถลงแล้วนะคะ หลังจากที่ครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงของข้อตกลงในการหยุดยิง เดี๋ยวเราติดตามเรื่องของความคืบหน้ามาบอกคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ